ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Wave 110นะตัวสตาร์ทมือล้อซีลวดลายใหม่สีใหม่นะครับปี 2023 นะฮะ วันนี้ก็ ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับก็เลยมารีวิวนะฮะลองเครื่องแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ กำลังจะออกรถนะฮะก็สามารถเอาคลิปนี้นะฮะไปเป็นแนวทางได้นะครับวันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Wave 110นะตัวสตาร์ทมือล้อซีลวดปี 2023 นะฮะสีใหม่ลายใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นสีแดงดำนะฮะ ถ้าเป็นตัว 2022 นี่จะเป็นสีแดงเทานะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายใหม่นะครับสีแดงแล้วก็สีแดงตรงนี้นะครับถ้าเป็นตัว 2022 นี่ตรงนี้จะเป็นสีเทานะครับแล้วก็สติกเกอร์ลายใหม่นะครับ คันนี้ลูกค้าก็ทำสัญญาแล้วนะครับผมนะฮะก็เลยมา อัปเดตราคาให้นะครับแล้วก็ รีวิวนะครับแล้วก็ลองเครื่องนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าทำสัญญาก็ต้องลองเครื่องนะครับประมาณ15นาทีนะครับก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ วันนี้ก็เลยมา ลองเครื่องให้เพื่อนๆดูนะครับว่า Wave 110ตัวใหม่นะฮะปี 2023 นี่เครื่องเป็นยังไงบ้างนะเครื่องเงียบไหมนะฮะอันนี้ก็อุ่นเครื่องนะครับใส่เกียร์ดูนะครับผมนะนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็น ระบบไมล์นะฮะ ตัวนี้ก็ใส่น้ำมันให้ลูกค้า101นะฮะตัวนี้จะเป็นตำแหน่งบอกเกียร์นะฮะก็จะเป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3แล้วก็เกียร์4นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะรองท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะฮะ นี่ฮะสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED นะครับนี่ฮะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ Full LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดานะฮะคันนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้านะครับใส่แต่ กันลายนะครับตะกร้าก็206 บาทนะครับลูกค้าไม่ใส่นะครับลูกค้าอยากใส่แค่กันลายอันเดียวนะครับกันลายตัวนี้ก็140 กว่าบาทนะครับ นี่ครับลายใหม่นะฮะเพื่อนๆพี่ๆว่ายังไงครับสวยไหมนะครับสำหรับ Wave 110ตัวสตาร์ทมือ 2023 สีแดงดำตัวนี้นะฮะ ก็มีทั้งหมดอยู่3สีนะครับก็จะมีสีแดงดำนะฮะน้ำเงินดำนะฮะแล้วก็สีดำแดงนะครับเดี๋ยวเรามาฟัง เครื่องดูนะครับว่าเสียงเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง110นะฮะ อันนี้สตาร์ทแล้วนะครับผมนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 110 cc นะฮะ1ลูกสูบ2วาล์วนะฮะก็เป็นเครื่องยนต์แบบหัวฉีดนะฮะ PMFI นะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะฮะช่วงชักนี่ 63.1 นะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของฝาสูบนะฮะ นี่ฮะตัวนี้เครื่องเงียบมากนะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์นะฮะก็จะเป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นี่เหยียบไปข้างหน้าหมดเลยนะครับ เวลาถึงเกียร์4นะครับก็สามารถเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับผมนะ นี่ฮะสวยงามเลยนะฮะ ในส่วนของราคานะครับสำหรับเวฟ110ตัวสตาร์ทมือล้อซีลวดสีแดงดำตัวนี้นะฮะตัวนี้ราคาล่าสุดเลยนะครับราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบอยู่ที่ 45,900 บาทนะครับ จ่าย 45,900 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ เวฟ110นะฮะตัวสตาร์ทมือล้อซีลวดสี แดงดำตัวนี้ฮะนี่ฮะสวยงามเลยนะครับผมนะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับที่ว่าจะออกให้ลูกนะฮะหรือว่าจะออกให้หลานนะฮะไว้ไปโรงเรียนนะฮะผมว่าตัวนี้น่าขี่แล้วก็น่าใช้มากนะครับเพราะว่า ทนแรงนะฮะแล้วก็ประหยัดนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันนะฮะตัวนี้ก็อยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับเติมลิตรหนึ่งนี้สามารถขับได้ถึง 76.9 กิโลนะครับนี่ฮะ อัตราประหยัดน้ำมันนี่ 76.9 นะครับเติม 1.3 นี่ขับได้ถึง 100 กิโลนะครับอันนี้คือ ที่ Honda นะฮะเขาทดลองนะครับแต่ว่าเราใช้งานจริงๆก็ไม่น่าจะถึง 76 ก็น่าจะอยู่ประมาณ 60 นะฮะประมาณนี้ครับผมนะ ราคาที่ติดมากับรถนะฮะ 44,400 บาทนะครับแต่ว่าทางร้านก็มีค่าโอนค่าทะเบียนพรบนะครับของเราก็จ่ายอยู่ที่ 45,900 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ เนี่ยถังฮะถังนี่ใหญ่มากนะครับจุน้ำมันได้อยู่ที่ 5 ลิตรนะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะ ตัวนี้ก็จะเป็นของแถมติดรถนะฮะก็มีไขควงแล้วก็ บล็อกหัวเทียนนะครับ นี่ฮะไฟท้ายนะครับไฟท้ายนี่สวยนะครับไฟท้ายนี่เป็นแบบธรรมดานะครับไฟเลี้ยวก็เป็นแบบธรรมดาเหมือนกันนะฮะเวลาขาดนี่สามารถถอดนะฮะเปลี่ยนได้เลยนะครับหลอดก็ไม่กี่บาทนะครับประมาณ 40 กว่าบาทนะครับ เนี่ยตัวนี้ รถผลิตวันที่ 3 พฤษภานะฮะ2566 นะส่วนวันนี้วันที่ 8 นะฮะลูกค้าซื้อแล้วแล้วก็ทำสัญญาแล้วนะครับก็ ลองเครื่องนะครับก่อนส่งมอบลูกค้านะครับเราก็จะลองเครื่องแล้วก็ ดูรอยนะครับ ก็คือก่อนส่งมอบลูกค้านี่รถต้องไม่มีรอยนะครับ เครื่องก็ต้อง เงียบนะฮะต้องปกตินะครับ แต่ว่า Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้อยู่แล้วนะครับสำหรับ Wave 110 ตัวนี้นะฮะรับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปีนะหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ก็รับประกันเหมือนกันนะครับแบตเตอรี่ก็รับประกันให้ 6 เดือนนะฮะหรือว่า 5,000 กิโลเมตรนะครับผมนะฮะ นี่ครับสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงฝั่งคลัตช์ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับเสียงเงียบมากนะครับ ตัวนี้นี่ข้างหน้านี่จะเป็นดิสนะฮะส่วนข้างหลังนี่จะเป็นดำนะครับนี่ฮะ ข้างหลังนี่จะเป็นดำนะล้อหลังนี่ใหญ่มากนะครับขนาดยางนี่ 80/90 นะฮะขอบ17 นิ้วนะครับส่วนข้างหน้านี่70นะฮะทับ90นะฮะขอบ17 นิ้วเหมือนกันนะครับวงล้อก็เป็นวงล้อแบบล้อซีลวดนะฮะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับก็มี3สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับอันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ 45,900 บาทนะครับจ่าย 45,900 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับนี่ สวยนะครับสีนี้สวยมากนะครับ สำหรับใครที่เคยซื้อรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่นะครับหรือว่าเคยไปสอบถามราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆนี่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ Wave 110นะฮะตัวสตาร์ทมือล้อซีลวดนะฮะตัวใหม่ลายใหม่นะครับตัวนี้ปี 2023 เลยนะครับว่า ขายอยู่ที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ กำลังจะออกรถนะฮะแต่ว่าไม่รู้ราคานะครับก็สามารถเอาราคานี้ไปเทียบกันได้นะครับว่า แต่ละร้านแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่า รีวิวรุ่นไหนนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่า อยากให้ผมอัปเดตราคารุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ